คุยเฟื่องเรื่องประชาธิปไตย โดยดีเจปอนปอน
สวัสดีค่ะ ก็คือตัวพี่ตุ๊กตานะคะอาชอบการเมืองค่ะ ตั้งแต่สมัยม.ปลาย จะอ่านหนังสือมติชนที่เป็นเล่มนะคะอ่าส่วนใหญ่ก็คือเมื่อเรียนเสร็จก็จะมีเพื่อนรักอีกคน เขาจะชอบเข้าห้องสมุด ตัวพี่ตุ๊กตาก็เข้าห้องสมุดด้วย สมัยม.ปลายเลย ก็คือ สี่ ห้า หก จะนั่งอ่านแต่พวกการเมืองสนใจมากๆ ก็เลยมองว่าเอ๊ะเนี่ยคำว่าประชาธิปไตย อ่ามันเป็นอะไรที่มีความหมายมากมายเลย แล้วก็พี่ลูกตาก็ตัวคุณพ่อก็ชอบอ่านหนังสือนะคะ และก็จะพูดคุยกัน แต่ว่าตัวเราตอนนั้นโดยวุฒิภาวะเราก็แค่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ แต่ว่าพี่สนใจ พี่ลูกตาสนใจมา มาตลอด และก็เวลาเขามีการเลือกตั้งจะไปทุกครั้ง และก็เตรียมตัวไปอย่างดีนะคะ และก็ใช้วิจารณญาณ อ่า และก็คือเราต้องดูผลงานด้วยว่าผลงานในที่นี้ต้องทำกับชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านประชาชนก็คือรากหญ้านะคะ และก็ตัวพี่ลูกตา อ่า เป็นตัวแทนของกลุ่มต่างๆ บางครั้งไม่ได้เป็นม็อบนะคะ ก็คือจะพูดคุยสนทนาการเมือง ก็คือมีพี่เป็นตัวหลัก แล้วก็เพื่อนพี่เป็นประธาน ประธานนักเรียน พี่เป็นเลขา พี่เป็นประธานสี ทุกอย่างก็คือ ตั้งแต่สมัยเด็กค่ะ ก็เป็นหัวหน้าชั้น อ่า แล้วก็สนใจ อ๋อ ตอนเด็กๆนะคะ ตอนประถมหก คุณครูถามว่า อยากเป็นอะไร <laughs> พี่บอกว่าอยากเป็นนักการเมืองค่ะ แต่ตอน ตอนนี้นะคะ ก็คือพอเราเรียนมาเรื่อยๆ ก็เลยมีความฝันอยากมีออฟฟิศเล็กๆ แล้วก็ได้มาช่วยชาวบ้านประชาชน ได้ตังค์มั่ง ไม่ได้ตังค์มั่ง โดนโดดร่มมั่ง ลูกความไม่จ่ายมั่ง อะไรเงี้ย เป็นธรรมดาค่ะ ของ ของชีวิต และก็พี่ลูกตาอยากฝากไปนะคะ ไม่ใช่สายมูนะ อยากให้ตัวเราสร้างสิ่งดีๆ เกลาจิตของเรา อ่า ทุกคนย่อมมีปัญหาเมื่อเกิดมา อยากให้เราเกลาจิตของเรา เราพอใจในวิถีชีวิตของเรา อ่า และก็เมื่อมีปัญหาเราแก้ไขปัญหาให้ดีที่สุดโดยใช้สติ เมื่อเรามีสติ เมื่อเรามีสมาธิ เราก็จะเกิดปัญญานะคะ และก็ไม่ ไม่ใช่ว่าตัวพี่ลูกตาจะไปทางธรรมอะไร พี่ลูกตาแค่ใช้ทางธรรมมาดำเนินชีวิต และก็มีผู้ใหญ่หลายๆท่านที่คอยแนะนำ เพราะว่าตัวพี่ลูกตาคอยแก้ปัญหาให้ลูกความเยอะแยะเลย อ อ่า แก้ปัญหาให้ตั้งแต่ก็คือก็คือ อ่า และก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีค่ะ ก็คือเขาบอกว่าพอได้คุยกับตัวทนายแล้วสบายใจ ก็คือจริงๆแล้วเรามีมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง อืม และก็สิ่งแวดล้อมเพื่อนฝูงสำคัญ ตรงนี้สำคัญจริงๆนะคะ ว่าจะพาเราไปทางไหน สำคัญที่สุดเราต้องมีจุดยืนค่ะ เห็นไหมคะ ตัวพี่ตุ๊กตา อ่า ชอบการเมืองตั้งแต่เด็กๆ ตัวเรา อ๋อ แล้วก็คนไทยส่วนใหญ่ขาดความกล้า จริงๆแล้วนะคะ เรากล้าที่จะทำอะไรที่มันถูกต้อง อ่า แล้วก็ฝากไปด้วยนะคะ ผิดศีลธรรมไม่ดีนะคะ ผิดศีลข้อสามไม่ดีค่ะ มันจะบวกข้อสี่โดยปริยาย แต่พี่ลูกตาไม่ก้าวล่วงชีวิตใคร แต่ว่าปัญหามันจะเกิดขึ้น <coughs> ปัญหาต่างๆ มันจะเริ่มจากสถาบันครอบครัวนี่แหละค่ะ แต่พี่ลูกตาเป็นครอบครัวเป็นชาวบ้านชาวสวนธรรมดา ยืนยันค่ะ ชาวสวนธรรมดา แต่ว่าส่วนหนึ่งน่าจะมาจาก อ่า ตัวคุณพ่อคุณแม่ ท่านชอบทำบุญ ท่านเข้าวัด พบแต่พระโน่นนี่ ท่านก็ถ่ายทอดมาทุกอย่าง อ๋อ แล้วก็ขอเพิ่มอีกอย่างนะคะ ตอนตัวพี่ลูกตาประถมสี่ อันนี้จำได้ค่ะ แม่แกงส้มเสร็จ แม่ให้ไปแจกข้างบ้าน แล้วก็ตัวแม่บอกว่า อ่า ลูกรู้ไหมว่าแกงส้มหม้อนี้ ลูกสามารถกินได้ตลอดชีวิตค่ะ ตอนนั้นไม่รู้ค่ะ ว่าคืออะไร เพราะแม่ไม่เฉลย ก็จริงๆรู้จักการให้ค่ะ เราต้องรู้จักการให้คนอื่นก่อน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้รับ เหมือนพี่ตุ๊กตาทำไมบางคนบอกว่ามีความสุขจังเลย หน้าตายิ้มแย้ม ตรงนี้จริงๆแล้วมีเพื่อนดีค่ะ เพื่อนชื่อนกนะคะ เป็นคนพิษณุโลกสมัยเรียนนิติศาสตร์รามคำแหง พี่ตุ๊กตาจะหน้าดุมาก เราคนใต้นะคะ เราจะหน้าดุ เพื่อนบอกว่าให้ตื่นมาแล้วยิ้มที่หน้ากระจก และก็ตุ๊กตาไปกลกผมก็ได้ มันจะซอฟต์และตัวเองยิ้มนะ เพราะตัวเองคุยเก่งนะ อ๋อ แล้วก็เป็นนักศึกษาฝึกงานคณะนิติศาสตร์ด้วยค่ะ และก็ได้รับเสนอชื่อเป็นประธานรุ่นด้วย แต่ว่าแพ้คะแนนเสียงไม่กี่คะแนน ได้รับเสนอชื่อเป็นเลขารุ่นอีก แต่ตอนนั้นพี่ตุ๊กตายัง ยังเด็กๆอยู่ และก็อยากเพิ่มเติมไปอีกนิดก็คือประสบการณ์ชีวิตสำคัญค่ะ ตัวพี่ตุ๊กตาประสบการณ์ชีวิตวัยรุ่นถือว่าน้อยมาก แต่ว่าโชคดีมากที่เรารักในวิชาชีพทนาย ก็เลยได้มาแล้วก็เราลงพื้นที่เกือบทุกเคสค่ะ เก้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าพี่ลูกตาว่าง ยกเว้นโควิด โควิดก็ยังไปค่ะ ตรงเนี้ยเป็นความภาคภูมิใจของของตระกูล อยากให้ทุกคนเห็นไหมคะ พี่ลูกตาไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรเลย แต่เราสามารถสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมได้ ให้กับครอบครัวได้ ให้กับตัวเราได้ นี่คือความจริง และก็สำคัญที่สุดที่ตัวพี่ลูกตายืนหยัดอยู่ตรงจุดนี้ได้ ก็คือเราเป็นผู้ให้ก่อน เราไม่จำเป็นต้องมีตังค่ะ แต่เราให้สิ่งดีๆกับคนที่ทุกข์มา ให้สิ่งดีๆกับเพื่อนฝูง และก็อย่าไปยึดติดนะคะ อ่า อย่าไปยึดติดในทุกอย่าง ให้มองทุกอย่างเป็นทางสายกลาง และก็ให้มองว่าวิถีชีวิตคนเราเกิดมาย่อมมีปัญหา อยากฝากและพี่ลูกตานี่คือฉายาทนายชาวบ้านนะคะ มาก่อน และก็มีท่านผู้พิพากษาท่านหนึ่ง ท่านจะถามว่าเคสนี้ได้ตังค์ไหม <coughs> ตัวพี่ลูกตาว่าได้ค่ะ และแกบอกว่าได้เท่าไหร่ เอาโน่นนี่นั่นนะนะคะ ท่านก็บอกว่า อ่า ท่านตั้งให้ใหม่นะ ทนายมวลชน อ่า ท่านบอกว่าทนายมวลชนดูโอเคกว่า จะได้ไม่โดนโดดร่มบ่อย เห็นไหมคะ ตัวพี่ลูกตาก็ไม่ว่า ไม่ด่า ไม่ทวง ไม่อะไร แต่ว่ามองว่าเดี๋ยวเขาโชคดี เขาก็คงให้เรามา เขาคงมีเหตุผลให้เขาไปใช้จ่ายก่อน นี่คือการให้ความสุขเราก็จะเกิด เมื่อความสุขเราเกิดสิ่งดีๆก็ตามมานะคะ ส่วนของเฟซพี่ลูกตาช่วงนี้ อ่า บางอย่างคำคมอะไรพวกนี้จะ จะ จะไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่ช่วงนี้ลงรูป และก็แชร์ถ้าใครอยากไปฟังนะคะ แชร์สิ่งดีๆ สิ่งดีๆที่ ที่เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆ และก็ตอนนี้ตัวพี่ลูกตาก็หาความรู้จาก TikTok เพราะว่าเป็นคำคมสั้นๆของผู้ใหญ่ของผู้ว่า ของผู้ว่ากรุงเทพมหานครทั้งโด่งดังอยู่ช่วงนี้ ลองไปฟังนะคะ มันจะดีมากๆ พี่ลูกตาเน้นย้ำเรื่องการให้นะคะ ผู้ให้ย่อมไม่มีวันอดวันจน ไอ้นี้เรื่องจริงค่ะ เด็กผู้หญิงชาวสวนธรรมดาคนหนึ่ง สามารถที่จะดูแลพ่อแม่ได้ ช่วยเหลือพี่น้อง แต่ว่าห้ามโลภนะคะ สิ่งต่างๆ เมื่อเราทำสิ่งที่ดี สิ่งต่างๆ ก็จะเข้ามาหาตัวเราเอง โอเคนะคะ อยากให้ทุกคนมีกำลังใจและก็รักตัวเองเยอะๆค่ะนะคะ และก็ทำสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง ครอบครัวสังคม แล้วสังคมรอบตัว อ่า จังหวัดประเทศ ประเทศไทยก็จะน่าอยู่ขึ้น โอเคนะคะ อย่าลืมใช้ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเรานะคะ จะได้ อ่า เมื่อ เมื่อ เมื่อทุกอย่าง อ่า เขาเรียกว่าเพื่อสังคมเราต้องไปใช้สิทธิหน้าที่ที่เราพึงมีให้อย่างดีที่สุด ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ และก็ มีความสุขกับชีวิต พอเพียงในวาสนาของตน เสริม เสริมบารมีทุกอย่าง ทุกอย่างทานศีลภาวนาเราต้องมีให้พร้อมนะคะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขในชีวิต และก็ขอให้ อ่า ระวังโควิดด้วยนะคะ อย่าประมาท ดูแลสุขภาพ สุขภาพสำคัญที่สุด ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ